ครับวันนี้อยู่กับต้องห้องสแต็กครับพบกับผมโกนดห้องสแต็กครับ
ผมโกมาร์คโฮมสแต็กครับผม
<laughs> ก็มัก
ต้องใส่โกเนาะมันเนาะ
เอามานี่กับสีผ้าน้องๆนะครับ ของทีมทีมงานโฮมสแต็กเข้ามาหาเก็บหมากคูณนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเข้าได้ขายขายได้จักบาทถึงคลิปที่แล้ว
ได้
เจ็ดสิบหกบาท
เจ็ดสิบหกบาทครับ
เออโลละสองบาทนะครับกะบ่ได้ไปขายไกลเดี๋ยวเห็นบ่พี่น้องหมากคูณหมากราชพฤกษ์ฮะเออเออเออ
ขัดขีบมันสิดีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้อ้วนสันแต่เฝ้าสันเด้อบักน็อตกินหยังก็อยู่นี่
น้ำแข็งสีครับ
เป็นยัง
โอ้น้ำแข็งสีเนาะ
<laughs> ไปยับเฝ้ากินไปสั้นในเบื้องก่อนไปสั้นในเบื้องก่อน
เพื่อนครับเพื่อน
เดี๋ยวเราให้บักน็อตสั้นในเบื้องก่อนครับพี่น้อง
เพื่อนโกน็อตครับ
โอ้บ่ได้เด้นี่
สามสี่สี่หน่วยโอ้บ่ผ่านบ่ผ่านโกน็อต
บ่ผ่านบ่ผ่านเบิ่งมาเบิ่งบักโกมาครับ <laughs> เบิดต้นเลยเบิดต้นเลยว่ะ ขึ้นแนวนอนเดี๋ยวเอาอีกให้เบิดแล้วเอาอีก นิดนึงนิดนึง <laughs> เบิดเลยพี่น้อง
โอ้ยเหนื่อยวะ
โอ้เก็บบาทเฮาเก็บเก็บเก็บ
เก็บพ่อเก็บ
บ่เก็บได้หรอ
เป็นหยัง
ยังระบายอยู่
เออนั่นแหละมึงสิถือฟาดนี่ มึงสิถือฟาด นี่ครับ วันหยุดครับช่วงปิดเทอมครับพาน้องๆออกมาหาเก็บหมากคูณครับหารายได้พิเศษ ระหว่างช่วงปิดเทอม นี่หมากเพิ่นเอานี่หมาก ตรงๆเด้หมากงอหมากแม่งเพิ่นก็บ่เอานะพี่น้องแต่ว่า เฮาก็เลือกให้เพิ่นอยู่ดอก
หมกคูนแม่นบ่ครับแม่นหมากแมง
ครับหมากคูณนั่นแหละครับผม นี่ซะเนาะเอาไงบ่เนาะกูว่า นี่ถือข้าวเมียนเอานี่ มันว่าหมาก
กลัวโกน็อตถือเขาครับ
มันสิถือข้าวเมียนเอามือใดมือนึงอยู่
เอาถือมาพัง
นี่พี่น้อง ไพ่ยังกระเป๋ายัง
เปาลี่ครับ ไอ้แปดบอกคนครับ
กระเป๋าเงินคือเป็นตาไหนอะครับวะ
หลายรอบ
มีว่ามีจักบาทอยู่ในหัน มาเบิกเนี้ย
นี่หลายรอบ
มาเบิกเนี้ย เบิกเนี้ย ไปไปปิดคลิปพี่น้องสิอยากนำเด้อน้ำแข็งใส่ไหม
น้ำแข็งสี
เออนั่นล่ะปิดคลิปปิดคลิป กูให้บอกอ้วนปิดให้อ้วนปิดคลิปเฮา
ขอกราบแนบแทบล่องตูดในการปิดคลิปครับ
เอา ยังวะกูว่า เอ๊ะเอา